สวัสดีค่ะพบกับช่อง GamBoon Studio นะคะ วันนี้นะคะหนูมาที่ ที่ที่ที่อะไร
งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และ
เทคโนโลยีแห่งชาติ
สองห้าหกแปด ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันนะคะ
ไปค่ะ
อันนี้ฟิวเจอเรียมใช่ไหมคะ ดูซิของวิทยาศาสตร์มีอะไรบ้าง ที่อะไรนะควอนตัมฟิสิกส์ค่ะ
สวัสดีนักเดินทางทุกท่าน ฉันชื่อมิวส์ มีพลังสุดล้ำจากโลกควอนตัมที่จะพาทุกคนย่อส่วนแล้วมุดเข้าไปดูความลับของจักรวาลที่ซ่อนอยู่ใน
แมวพูดได้ หนูไม่เห็นนะแมวพูดได้
อะไรนะคะ
อะตอม
ไม่เห็นนะแมวพูดได้
ร่วมสัมผัสควอนตัมไปด้วยกันเพื่อทำความรู้จักโลกที่เล็กที่สุด
อ๋อแมวนี่พูดได้เออจริงด้วยแมวพูดได้
ที่สร้างนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
เป็นกระดาษแล้วก็ ระบายสี
ก็ค่อยๆตอนแรกมันจะมี ค่อยๆแตกตัวแตกตัวสมัย
มันคืออะไรนะ
แสงเหนือ
แสงเหนือ
ดวงอาทิตย์มีแสงสว่างได้อย่างไร อะตอม ยากจัง
ไม่รู้
<laughs> ยากจังกระบวนการฟิวชั่นในหน่วย อะไรนะ
แต่เลยแต่เลย นี่จบจากธนบัตรปลอม
เออ
โอ้ยมีแบงก์กาโม่เห็นชัดเจนมากเลย
เออ
แล้วก็อันนั้นด้วยนะ
หวย
เออหวยปลอมก็รู้ด้วยอ่ะ ใช้ ยู วี เหรอ
นั่นแหละมันจะมีตรงเนี้ยเป็นเลข
เออ
นี่ไงหลอด ยู วี อยู่ข้างบน
ไม่หมายถึงว่ามาใช้ หลอด ยู วี ดูแบบแบงค์ปลอมเลยเหรอ
สะท้อน ใช่
ว่าไอ้แต่ละอย่าง กันดูว่าเรามีกระเป๋าใบเล็กๆใบหนึ่ง
ไม่บอกเลยต้องเตรียมตัว
ดูสิ
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเด็กน้อยเนี่ยเขาจะเริ่มฝึกจัดกระเป๋ากันแล้วนะคะเราลองมาดูกันว่าถ้าเราต้องจัดสำหรับเราเองเราควรจะมีอะไรบ้าง ซิปนะคะช่องว่างตรงไหนนะคะ
ดูซิมีข้างในมีอะไรบ้างต้องดูมีอะไรบ้าง
ใส่ได้หมดเลยอ่ะเดี๋ยวพี่มาอธิบายก่อนว่าของที่มีอยู่บนโต๊ะเนี้ย คืออะไรอ่ะตุ๊กตาที่เด็กน้อยอาจจะใส่ผ้าอ้อมเปียกนะคะเงิน เอ่อเอกสารสำคัญเช่นบัตรประจำตัวประชาชนพาสปอร์ตเบอร์โทรศัพท์หน่วยงานฉุกเฉินทิชชู่อันอ่านไว้พกพามีดกรรไกร แบตเตอรี่ ไฟฉายยาขนม ยากันยุงน้ำยาบ้วนปากนมนะคะนมสำหรับเผ้ากันเปื้อน แอลกอฮอล์สติ๊กเกอร์เอ่อเทป ผ้าคลุมหรือเป็นผ้าห่มผ้าเช็ดตัวอะไรก็ได้ทิชชู่เปียก เสื้อผ้า ขนม อาหาร หน้ากาก ทิชชู่ กระดาษโน้ต แล้วก็แบตเตอรี่สำรอง สมมุติว่ารองเท้าบูทอันหนึ่งด้วยอ่ะสมมติว่าถ้าเรามีของประมาณนี้ น้องลองคิดได้ไหมว่า ถ้าจำเป็นจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ในบ้านอะเราต้องอพยพไปอยู่ศูนย์อพยพไหม หรืออาจจะต้องไม่ได้อยู่ศูนย์อพยพก็ได้เพราะบางทีบางคนอาจจะกินแบบขาดไม่ได้จากน้ำท่วมอาจจะต้องไปอยู่ อ่ะสมมติว่าบนหลังคาอย่างเงี้ย ถ้าเราต้องไปอยู่บนหลังคาเนี่ย ของที่เราควรจะพกไปให้เพียงพอสักประมาณสองสามวันเนี่ยควรเป็นอะไรบ้าง คราวนี้เรามาดูกันว่า แล้วเราจะแบกได้ไหม ไหวไหมถ้าวันหนึ่งเราต้องแบกกระเป๋าไปด้วยหนักไปไหม หนักไหมคิดว่าหนูจะแบกไปได้ไกลไหม สอง
กับเนาะ ฮะ
ถ้าไม่มีถุงที่ผิดแต่หนูก็จะได้ว่า
อ่า อ่าจับจับ
ไม่ได้
ข้างๆเลยนะครับ อ่า นี่เลยครับ โอเวอร์เป่าลม อ่า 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 แน่นสนิทเลยนะฮะแต่แบบนี้เราจะไม่เป่าครับเราจะดูดแทน มันเป่าด้านนี้ใช่ไหมแต่มันสามารถดูดด้านนี้ได้อ่า มันเป็นเครื่องอัจฉริยะครับนะอ่ะทีนี้พี่ตู่ก็จะใช้นะครับเจ้าท่อเมื่อสักครู่นี้นะครับ ประกอบเข้าหากันนี่ ช่วยด้วยไม่ทันแล้วตอนนี้
ได้ไหม
นักกีฬาจับไว้แน่นๆนะลูกอ่า
อย่างนี้ถือว่าได้ไหมคะได้อ๋อ
เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าจะเกิดอะไรไปเจอกับอากาศ
ให้ตัวเนี้ยไปไกลกว่านูนต้องทำยังไงคะ
แล้วอากาศมันมีอากาศ
ทำไง
คิดว่าทำยังไงดีถึงจะให้ตัวเนี้ยส่ง
มันจะเกิดอะไรขึ้น
ส่งแรงไปไกลกว่านูนได้
แน่ใช่ได้ใช่ไหม
เหมือนตอนหนูยืดหนังติ๊กอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะทีนี้ วันนี้พี่อู๋จะมีอุปกรณ์ง่ายๆ
ยิงธนูเออต้องยืดยาว
ครับ
ยืดยาวขึ้นเหรออ่าไหนลองสิคะเมื่อกี้มันอยู่ชั้นขั้นนี้ใช่ไหม
นี่ มันคืออะไรครับ ขวดนมเปรี้ยวใช่ไหมขวดนมเปรี้ยวใช่ไหมที่ทุกคนมาตัดตัดตัดแล้วก็มาต่อกันนะครับ
ถ้าเกิดยืดยาวขึ้นก็ขยับขึ้นมา
นี่ลองไปดูอ๋อ แน่นมากเลยนะแอบเจาะรูตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ
อ่าหนูดันอันนี้ ให้ไกลหน่อย
อ่ะทีนี้มีปืนแล้วก็ต้องมีอะไรครับ
อ่ะ
อ่ะลอง
ลูก
แล้วกด
กด
กระสุน
ลองยิงใหม่สิ
อ่า
อ่ะลองกดใหม่สิ
วันนี้พี่ตู่จะใช้ เป็นโฟมนิ่มๆอ่าเป็นลูกกระสุน
อ่าแต่อันเนี้ยเดี๋ยวก่อนนะมันน่าจะ มันน่าจะมี
ทำไมถึงต้องใช้โฟมนิ่มๆล่ะเพราะว่าอะไร
ธรรมชาติอะค่ะ มันจะมีเซลล์สาหร่ายอยู่ลองดูได้ค่ะ
มันยิ้มไหม
ลองไม่น่าจะเห็น อันนี้เป็นสติกเกอร์แล้วก็มีชื่อของมันอยู่เลือกดูได้ เจอตัวแบบไหน
เออเนาะคนนี้เนาะ
ตัวไหนคะ
ตัวเล็ก โกเนียมเหรอคะ
อ๋อ
ค่ะมันมีชื่อของมันอยู่ คือตัวพวกนี้จะเจอได้บ่อยๆในธรรมชาติ
แต่นี่มันไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่
เหมือนแมงมุมเลยอ่ะ
แต่มันมีกล้องอยู่ตรงนี้
เหมือนแมงมุมเลยอ่ะ
แต่มันมีหกขา
อันนี้เหมือนขับรถเมื่อวานนะเธอจำได้ไหม
แล้วก็จะนิ่ง
หัวชน
แล้วหัวนี่พังแล้วแบบ ไม่ยอม
ไม่ยอมลงสักทีเลยเอ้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 ย
ไม่ลงไม่ลง ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็คือ หนูชอบ อันที่เป็นเลโก้ที่สุดถ่ายไหมอ่ะ โอเคงั้นชอบอันที่เป็นเลโก้ที่สุดนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย